ทำอะไรคะ
กรอกข้าว
ฮะกรอกข้าวใส่ขวดใช่ไหมคะ ช่วยยายใช่ไหม
ใช่
กรอกใส่ขวดเพราะอะไรคะ ไม่ให้มอดเข้าเนาะ จะได้ไว้กินนานๆในช่วงโควิดนี่เนาะ ใช่ไหมคะ เอาข้าวมาจากไหนคะ เอาข้าวมาจากไหน
บ้านย่า
บ้านย่า ย่าชื่ออะไรคะ ย่าชื่ออะไรคะ
แต่
ปู่แปรกับย่า
ยามูล
ย่ามูล เก่งมาก ขอบคุณย่านะคะ ขอบคุณปู่กับย่ากับปู่นงนะคะ ยกขึ้นอย่างนี้สิลูก เวลานี่เห็นไหม กรอกใส่ขวดนะคะทุกคน เห็นไหมหนูเก่งนะ
พอยัง
ยังต้องเอาให้เต็มขวดสิลูก เก่งมากทำไปเรื่อยๆจนหมดกระสอบนะคะทุกคน กระสอบนี้ได้ประมาณ 12-13 ขวดนะคะ มันก็ว่าเต็มกระสอบนะ ก็ประมาณครึ่งได้ 12-13 กระสอบ เอ้ย 12-13 ขวด ครึ่งกระสอบปุ๋ย
ลงพอยัง
เก่งมาก
เออ
แค่นี้ก่อนนะคะ อเดิฟอเดิฟทำไปเรื่อยๆให้จบก่อนนะ